เอาเราเบียร์มาตั้งมาตั้ง
แล้วตั้ง
อ่า
ตั้งไหนวะ
เอามา
อันนี้เนี่ยปิดก่อนละบอกว่าปิดก่อนเฮ้ย
ปีเตอร์
บาบี้
เออว่าปิดแม่เปิดแล้วนะ
อ๋ออ๋อ
เขาเขาตั้งใจ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลุงชงเปิ้ลลุงชง
เอาค้อนตาก่อน
อ่ะยกเทียนแม่เอ้ย
เอาเกณฑ์เถอะอ่ะเกณฑ์เถอะเกณฑ์เถอะ
อ๋อเอามา
เถิบมาพี่หน่อยละ
หัวใจกับเทียนเนี่ยว่ามียิงเทียนน่ะ
คือหนังจะได้เขาในตีเขาหนังแต่บุญเนอะ
เออ
เออจากเถอะอ่ะอ่ะจากเถอะ
ไหนหันเลยเบิ้ลหันเลยนี่แม่
เข้ามาใกล้ๆแล้วเข้ามาใกล้ๆกันนะ
เยอะมาขยับมา
เข้ามาใกล้กันของเข้าไปละ
ขยับมา
เออเออเอออ่ะอ่ะ
ขยับมาเฮ้ยขยับมาเลย
อ่า
อ่ะแล้วขิมไว้เด้อ
อ่าสลีสดสรีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลีสุปมังคละอันประเสริฐ
หันเลยแหละ
เข้าหันหัน
ล้ำเลิศ ยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้สังขารปีใหม่เก่าก็ข้ามล่วงพ้นไปแล้ว
ปลาดังๆนะ
นั่งกินนิ้วนี่
ปีใหม่แก้วพญาวันก็มาหลอดมาเถิงสู่เจ้าทั้งหลายเป็นลูกเป็นหลานก็ได้ตกแต่งแปลงความพร้อมน้อมนำมายังมีตั้งมาทุกบุปผาราชาดวงดอกก็ตอกดอกไม้และลำเตียนและน้ำอบน้ำหอมเพื่อว่าจักมาสุมากาลาวาตนตัวแห่งข้าบุญเป็นพ่อและแม่บัดนี้สู่เจ้าทั้งหลายก็ได้
ไอ้กิม นั่งกินนิ้วนี่ นะ
ตกแต่งแปลงผำพร้อมน้อมนำมายังมีตังมาทุกบุปผาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนเพื่อว่าจักมาสะเก้าดำหัวแห่งตนตัวแห่งข้า ดีได้เป็นพ่อเป็นแม่ตอนนี้แต่ตอนนี้ตั้งแต่นี้ไปไปนาขอหูจิ๋วเจ้าทั้งหลายแม่นจักอยู่ก็ขอหือมีใจแม่นจักไปก็ขอหือมีโจกมีลาภชนะผาแป้ข้าศึกและศัตรูเสมอ ดังพญาจุมปูจักกะบติลาดมีเตจะอาจหรือซา
แดดแล้วมีแดดแล้ว
เมื่อตอนเที่ยวไปมาในประเทศขอหือสมดังจิตเจตและใจหมายยามเมื่อก้าขายทุกอย่างจับปักเครื่องพระกาวาทันทุจุงมาตั้งในภาวะนี้และภาวะภายนานั่นจุงจักมีแต่งแต่ดีลีตอนนี้ไปก็ขอหือเจ้าทั้งหลายจากไอ้ก็ขอหือปันมาจากหาก็ขอหือปันใดเงินคำจงใจจุงไหลมาเทมานั่นจุงจักมีแต่งแต่ดีหลีตั้งแต่นี้ไปไปนาของหือสู่เจ้าทั้งหลายเมียสุขสามประการมีนิพพานเป็นตีแล้วอย่าได้กาดได้กานั้นจุงจักมีแต่งแต่ดีหลีหลังพระพุทธเจ้าได้เทศนาไว้ว่าสาปิติโยอันว่าสัพพทาวะกังวลอันตรายหลายสิ่งเป็นต้นว่าข้อไล่ยิ่งหลายประการอันอยู่ในสันดานและภายนอกวินาสันตุจงออกพ้นหลีกหนีไก่มีตังปัญจโจลาไปหาอย่างมีตังเครื่องคาอาวุธหอกดาบและพาลาจุงฮือไก่กานี้หลีกเด่นเว้นผีจากตัวตนสัพพะกังวลหลายซ้ำสุขีจุงฮือมีสุขความความเสมอใจหาความทุกข์ไว้ในบ่ได้ เจ็บป่วยไข้อย่าหลอนมีทีคาโยโกจุงฮือมีทีคาอายุมันอย่าด่วนดันมรณาอายุวันโนขอจุงฮือมีอายุวันนะแจงผ่องขาวใสเหมือนเนื้อคำใบไหลออกจากเบางามบ่เศร้าใสสีฮืออยู่สดชดีถึงเต้าถึงเมื่อเข้าสู่มาสีวาไว้ก็จุงฮือมีเตจะกำลังเหลียวหลีกาชนะข้าศึกและศัตรูเสมอดังพญาจุมปูจากาวาตีหลาดมีเตจะอาจลือสาตนตะละโยเมื่อตนเตียวไปมาในประเทศขอหึงสมดังจิตเจตและใจหมายยามเมื่อก้าขายทุกอย่างพระกวาทันตุจุงมาตั้งในภาวะนี้และภาวะไปนานั่นจุงจักมีแต่งตีลีดีตอนตะละโยเมื่อตนเตียวไปเอ่อมาในประเทศขอหึงสมดังจิตเจตและใจหมายยามเมื่อก้าขายทุกอย่างสัพพะเครื่องพระกวาทันตุจุงมาตั้งในภาวะนี้และภาวะไปนา
อ่า อ่า เออปลาน้ำหอม เออเดี๋ยวไปหาฮั่นเลย เออ อยู่หลังปลาอยู่หลังอยู่หลังอยู่ กำ เออ
นั่นจงจักมีแต่งแต่ดีนี้แต่สัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวะตนตาลโยสุขีติกาโยโกภวะอภิวาทานาชีลิสานิจังวุฒาปจายโนจตาโลธรรมาวทันติอายุวโนสุขังพระรัง
ไป
อันเดี๋ยว
ลูกหัวอีก
อันอันไปไปต้องขายเรือ
ลูกนี่ดังกับหมีลูกหัวนี่
ต้องขาย
ลูกขิมว่าละอายุวันโนสุขังพลังว่าละ
อ่าอ่าไม่ก่อนฮะ
ไปหรอก ไปไหน
โอ้ชอบลูก
เออ
มิวไปไหน
เอาทองมากำนี่ละ พอขอมได้ออกกำแล้วก้า
อ่ะกำได้อ่ะ
กำได้
เก็บไว้ก่อนเวลาผม
ห้ามไปแตะมันนะ
เรื่องเรื่องเรื่องยาเดินนั่งก่อนนะ คนยาเดิน
ได้อ่ะ
ลูกขิมเดี๋ยวก่อนละถ่ายกับแม่เยาก่อนนะ
ปูปูมาถ่ายกับป้าของเลยไปละเออ
หาน่ะ หาน่ะ จะนั่งเจ้าของไอ้ใจ
งอมหน้าขึ้นมาแล้วงอมหน้าไว้เนี่ย
มึงมึงงามนี่นะ
เงียนขึ้นมันเวลาอยู่
นี่ละหันหมดละ
ถ่ายวิดีโอนะมันจะเป็นถ่ายรูปนะนะ
อืม
อ่ะไว้ตายเนี่ย สวัสดีเจ้า ว่าละ
โอ้
อะไรขนม วะหน้า
อ่า
เวลา แม่มันแน่
ไหลไหมกะ
หยัง
ไหลไปละไหลก็ไปละ
แบบหันพระของนะ
อืม
น่าสื่อกันเนี่ย
อืม เอียกะ